สวัสดีครับผมเดี๋ยวมารีวิวนะครับมาดู ทีมงานประดูกันหน่อย อ่านะฮะ นี่ สีสวยไหมครับ เคยเห็นเปล่า นี่ สวนสัตว์สวนสัตว์ <laughs> สวนสัตว์นะครับสวนสัตว์ ประดูประดู ข้างบนล่ะอะไร ลงบนกันหน่อย นี่นะครับเอามันไปเป็นเพื่อนนะ เป็นเพชรรงค์กับขาวหางดำนะครับ มันเหงามันเหงานะแหมเอามาเป็นเพื่อนโอ้โหตัว จำม่ำล่ำทั้งสอง นะครับผม
ต้องแถมสองแท่ง ต้องแถมมาอันนึง